สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับผมวรัตน์วานิชวัฒนากุลและรายการรอบรู้ข่าวเกษตรนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงสถานการณ์กุ้งในประเทศไทย สถานการณ์ที่หลายคนบอกว่ามันยากลำบาก จะลำบากขนาดไหน จะมีวิธีแก้ไขหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามจากข่าวนี้กันนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเขามีคณะทำงานขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกุ้งนะครับ เริ่มทำงานกันแบบจริงจังเลย หาวิธีแก้ไขปัญหากุ้งที่มันตกค้าง กุ้งปริมาณไม่พอ กุ้งขายไม่ออก เรื่องใหญ่ๆ 2 เรื่องนะครับ ที่เป็นนโยบายในปี 5960 เนี่ย 1 คือเป็นแผนปริมาณอุปสงค์อุปทานสินค้ากุ้ง โดยจะเน้นคุณภาพกุ้งส่งออก แล้วก็เรื่องของระบบตรวจสอบย้อนกลับว่าที่ไหนดีที่ไหนมีปัญหาจะเน้นเรื่องนี้ให้มากขึ้น ขั้นตอนที่ 2 คือลดต้นทุนการผลิต แต่เน้นว่าจะไม่ลดราคาลูกกุ้ง เพราะต้นทุนเนี่ยราคาถูกอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกีดกันทางการค้าจาก EU หรือว่าประเทศคู่ค้าในสหภาพยุโรปนะครับที่เขาเข้มงวดกับเราเป็นพิเศษว่างั้นเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าสินค้าของเราปนเปื้อนไม่ได้มาตรฐานนะครับ เพราะนั้นเนี่ยทางคณะทำงานก็จะกำหนดบทลงโทษให้มากขึ้น เพื่อป้องกันการปนเปื้อนในวัตถุดิบกุ้งนะครับที่ส่งผลเสียต่ออุตสาหกรรมทั้งระบบเลย ส่วนกลไกในการรักษาเสถียรภาพด้านราคาเนี่ยเขาก็จะมีการจัดทำเป็นโมเดลเลยว่าจะให้ราคาประกันกุ้งเบื้องต้น 30% 30% ของปริมาณผลผลิตกุ้งที่ทางสมาคมส่งออก โดยทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขอความร่วมมือนะครับเกษตรกรผลิตกุ้งให้มีคุณภาพ อย่ามีสารปนเปื้อน เพราะประเทศคู่ค้าโดยเฉพาะยุโรปเขาเข้มงวดเรื่องนี้มากๆ แล้วก็จะมีการจัดทำ contract farming นะครับระหว่างผู้เลี้ยงและสมาคมอาหารแช่แข็งนะฮะเป้าหมายเนี่ยจะให้มีผลผลิตที่เข้าร่วมโครงการอยู่ที่ 30% ของปริมาณกุ้งส่งออกก็คือเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 60,000 ตันด้วยกันนะครับโดยเกษตรกรจะต้องทำตามเงื่อนไขของผู้ซื้อตามที่ตกลงไว้ตั้งแต่เริ่มโครงการเลย มีโมเดลประกันราคาไว้เลยนะครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรด้วย แล้วก็ถ้าราคาเนี่ยขายได้สูงกว่าราคาประกัน ก็จะมีการแบ่งส่วนต่างให้ทั้งทางผู้เลี้ยงแล้วก็ผู้รับซื้อเพื่อที่จะได้แฟร์กับทุกฝ่ายนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่